ไปฟังความเห็นคนนี้กันสักหน่อยดีกว่าครับ วันนี้คุณสนธิลิ้มทองกุลแกนนำพันธมิตร กล่าวในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิถึงเรื่องพรบเงินกู้ที่ผ่านสภาไปเรียบร้อยแล้ว คุณสนธิยังคงใช้คำว่าเป็นการกู้มาโกงของรัฐบาลเป็นการเขียนโครงการเกินความเป็นจริง
ครับ
และไม่มีความจำเป็น ประชาชนต้องถูกจับเป็นตัวประกัน เหมือนกับเป็นการเซ็นเช็คเปล่าให้กับรัฐบาล ลองไปฟังบางช่วงบางตอนที่คุณสนธิพูดถึงเรื่องนี้ครับ
คอยดูสิจริงๆแล้วเนี่ยมันกู้ไม่ได้แล้วมันอย่างที่คุณการดาอาจารย์การดาเขาเขียนเนี่ยเขามีเหตุผล คุณจะเอาเงินกู้ในประเทศประมาณสามแสนกว่าล้านเนี่ยคุณต้องไปแย่งเงินฝากกับกับกับแบงก์แล้วนะ
ครับ อืม
เพราะแบงก์ก็ต้องปล่อยกู้มาเนี่ย
อืม
มันมันก็ต้องมีการโปรโมชั่นทำเงินฝากดอกเบี้ยก็ต้องขึ้นเลยเงินฝาก แล้วเวลาคุณไปแย่งเงินมาคุณก็ต้องออกบอนด์ดอกบอนด์ดอกเบี้ยคุณต้องสูงขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้ที่คุณบอกดอกเบี้ยคุณ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่มีทางใน สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ละ ที่ต้องจ่ายคืนถูกไม่ถูก
อืม
ถูกไม่ถูก
ครับ
ก็มีคนถามว่าเอากู้มา สองจุดสอง ล้านล้านเนี่ยไม่ได้กู้มาทีเดียวแต่ทยอยกู้มาปีละ สองสาม แสนล้าน
สามแสนล้านเจ็ดปี
ถามว่าทำไมไม่ไม่ทำเป็นงบ งบเกินดุลไป
เออ
ทำไมจะต้องเอามาทีเดียวแบบนี้เขาก็ตอบไม่ได้ใช่อยู่ในระบบงบประมาณ
อยู่ในระบบงบประมาณอ่า
มันก็ตอบไม่ได้
มันช้า
มันแดกไม่ได้เร็ว
มันแดกไม่ได้เร็วงานนี้มันแดกได้เร็ว งานนี้คือกพกให้จำไว้กู้เพื่อโกง
อืม
เพราะว่าไอ้สองสองล้านล้านเนี่ย แตะที่ไหนมันเป็นเงินหมดนี่
ครับ
เติม
นี่
แตะที่ไหนเป็นเงินหมด
มันคงตาเป็นมันกันเลยนะคะ
ตาเป็นมันกันหมดทุกคนบริษัทก่อสร้างตอนนี้ฝันหวานกันละบริษัทอสังหาริมทรัพย์เตรียมหน้าที่จะวางงนวางนี้ ก็มันชัดเจนนี่เหมือนกับน้ำท่วมกรุงเทพคราวที่แล้วอ่ะวันนี้พิสูจน์ชัดละทำไมมันมันต้องผันน้ำไปทางตะวันตกอ่ะ ทำไมไม่ผันน้ำทางตะวันออกอ่ะเพราะตะวันออกที่ดิน เอส ซี เอส ที่ดินแสนสิริอยู่ที่นั่นที่ดินพวกเขาอยู่ที่นั่น ชัดเจน
เรื่องเรื่องจีนกับเรื่องรถไฟความเร็วสูงนี่ก็เห็นรัฐมนตรีคมนาคมที่บอกว่าที่เขาต้องปฏิเสธ จีนนี่ก็เพราะว่า อะไรนะ no free lunch อืม
อ่า
ของฟรีไม่มีในโลกเดี๋ยว
มันไม่มีฟรีเราไม่ได้เราไม่ได้หมายความว่าฟรีวัตถุประสงค์ก็คุณเป็นคนพูดไม่ใช่เหรอ
ครับ อืม
ว่าคุณต้องมีเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเพื่อเชื่อมภูมิภาค
อืม
แทนที่คุณจะไปเสียตั้งเกือบหลายแสนล้านเพื่อสร้างเส้นนั้น ก็ให้จีนมาทำสิ คุณเข้าใจคำว่าให้สัมปทานไหม นี่มันฟรีลันช์ที่ไหนคุณเก็บค่าตรงก็สิ ตั๋วทุกๆใบที่เขาขายได้ขอ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
สัญญา สามสิบ ปี แล้วรถไฟความเร็วสูงที่ข้างๆเนี่ยผมให้คุณจากรถไฟห่างกันข้างละไม่เกินห้าร้อยเมตร เกินห้าร้อยเมตรคุณไม่ได้ คุณก็ไปทำอสังหาริมทรัพย์ได้นี่คนไทยก็ได้
อืม เขาอ้างว่าเดี๋ยวจีนมาพร้อมเงื่อนไขโน่นนี่นั่นอืม
เอ้ายังไม่ได้คุยแล้วคุณจะรู้ได้ไงเหตุผลเพราะทำไมจะทำเองเพื่ออะไรมะ
ครับ
เพื่อใช้ concept ลงทุน infrastructure แล้วก็ให้อีกส่วนหนึ่ง private sector ซื้อเครื่องจักรมาลงราง
อื ม
อ๋อ
เข้าใจไหม
ครับ
แล้วเจรจากันให้ใครบริหาร ไอ้คนซื้อเครื่องจักรลงมาไม่ต้องลงทุนราง
อืม
ก็เป็นคนรับจ้างบริหารไป
อืม
อืม
คิดค่าบริหารเท่าไหร่ก็ว่ากันมา
อืม
ครับ
ตรงนี้ แด็กซ์ ง่ายไง
มันทุกเม็ดเลยนะ
อ๋อ
ทุกเม็ดเลยเข้าใจไหมนี่คือวิธีการคอร์รัปชัน
อืม ครับ
สรุปแล้วก็คือไอ้เส้นทางความรถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันก็ไม่ได้เชื่อมโลกจริงๆแล้วคือ กรุงเทพเนี่ยก็ไปหยุดแค่พิษณุโลกถูกไหมคะคุณ
ก็ใช่ก็ก็เพราะว่ามันคิดขึ้นมาเพื่อให้มันถึงสองล้านล้าน
มันเหมือนแอร์พอร์ตลิงก์เดี้ยเลยเนาะ
เมื่อคิดขึ้นมาเพื่อให้ถึง สองพันสอง ล้านล้านไงเพราะว่าทำไมเพราะทำไมคิดเผื่อทะลุไปถึงเชียงใหม่เลย ทะลุไปถึงใต้เลยทันทีเนี่ยมันต้องกู้เกินกว่าสองล้านล้าน ส่วนอีเฉพาะไอ้เส้นที่ไปหนองคายอย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่ถึง สองจุดสอง ล้านล้าน ไอ้จะทะลุไปหมดมันก็จะเกิน สองจุดสอง ล้านล้านเข้าใจไหมมันก็เลยโผล่ตรงนี้นิดโผล่นี้นิดเพื่อให้บวกแล้วมัน สองจุดสอง ล้านล้าน
ขยายความให้คุณผู้ชมนิดนึงนะครับแรกเริ่มเดิมทีโครงการรถไฟความเร็วสูงที่คุยกันในประเทศไทยเนี่ยจะเป็นโครงการที่ทำร่วมกับจีน
ครับ ครับ
คือจีนเขาร่วมกับลาวทำมาอยู่แล้วล่ะลงมาจากจีนมาลาวแล้วก็จะไปเวียงจันทร์ไปอะไรแล้วทีนี้เขาต้องการจะทะลุบ้านเราไปภาคใต้ไปออกทะเล
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยจะร่วมลงทุนด้วยกันก็คือคนไทยไม่ต้องลงทุนสองล้านล้านไม่ถึงก็จะเป็นเส้นที่คุยกันตั้งแต่ต้นว่าเออกรุงเทพหนองคายอันนี้มีความเป็นไปได้แล้วจีนจะมาร่วมลงทุนด้วยแต่ไปไปมาก็อย่างที่คุณสนธิบอก
ครับ อืม ครับ อืม
มันไม่ถึงสองล้านล้านมั้งก็เลยออกมาเป็นโครงการที่เห็นอยู่กรุงเทพเชียงใหม่โคราชระยองประจวบหัวหินอย่างนี้แหละ
อืม อา แยกกันไปหลายๆสาย ครับ
คำถามสำคัญที่ต้องถามกลับไปมันเป็นเส้นทางขนส่งสินค้ามากขนาดนั้นเลยหรือ
อืม
มันเป็นการประตูเชื่อมต่อ เอ อี ซี จริงหรือที่บอกว่าเฟสสองเฟสสามต้องไปกู้อีกเท่าไหร่ก็ชัดเจนอย่างที่คุณสนธิบอกก็มันช้าเนี่ยกพกกู้เพื่อโกงแล้วเมื่อสักครู่พี่บอลก็บอกมากดกกินเองดีกว่าก็แล้วแต่จะพิจารณา
ครับ อืม ก็ยัง <laughs> แล้วก็อย่างที่เห็นที่คุณ รังสิมารอดรัศมีก็ออกมาบอกนะวันที่ออกมาบอกว่ามีเรื่องของค่าที่ปรึกษา
ครับ
นะที่ว่าทำไมมันเยอะแยะเหลือเกินออกมาชี้แจงในสภาวันนี้ก็เห็นเห็นกันอยู่ท่านหลายๆท่านได้ชมกันไป
ก็คนในวงการอสังหารู้กันอยู่แล้วการก่อสร้างมันต้องมีค่าพวกนี้หลักพันล้านนั่นน่ะ
อืมบางทีผมไปเห็นเขาโปรยหัวข่าวนะเขียนว่ารถไฟความเร็วสูง <laughs> แต่ของผมผมว่ารถไฟความรวยสูงนะอันนี้สำหรับใครบางคนหรือเปล่านะ
ใครรวยรู้ๆกันอยู่ครับ
ครับทีนี้มากันที่เรื่องของนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะครับวันนี้ก็ออกมาชี้แจงจากเมื่อวานที่ท่านได้ออกมาชี้แจงเรื่องของการขนส่งสินค้าโดยรถไฟความเร็วสูงเนี่ยแหละครับที่บอกว่าอาจจะขนส่งผักหรือเปล่านะก็ได้มา เรียกได้ว่าชี้แจงผ่าน เฟซบุ๊ก นั่นเองนะครับก็ได้บอกว่าขอขยายความเข้าใจเพิ่มเติมในเรื่องของแนวคิดการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน สอง ล้านล้านบาทในการนำประเด็นเรื่องการขนส่งสินค้าเกษตรทางรถไฟความเร็วสูงโดยการขนส่งสินค้าโดยรถไฟความเร็วสูงนั้นเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เศรษฐกิจเติบโตรองรับอนาคตและความเจริญนอกจากนั้นก็ยังเป็นการต่อยอดเศรษฐกิจสำหรับสินค้าเกษตรซึ่งเป็นสินค้าที่ต้องการความรวดเร็วในการขนส่งเพื่อให้สินค้ามีคุณภาพที่ดีสามารถจำหน่ายได้ในราคาที่สูงและผู้บริโภคได้รับสินค้าที่สดใหม่ไม่เน่าเสียซึ่งในต่างประเทศก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติในการที่จะส่งสินค้าเกษตรโดยใช้การขนส่งที่รวดเร็ว ตัวอย่างนะครับอย่างเช่นการขนส่งดอกไม้ด้วยเครื่องบินซึ่งประเทศไทยก็ทำมานานแล้วและในยุโรปก็ได้พัฒนาโครงการยูโรคาแรก ซึ่งเป็นการใช้รถไฟความเร็วสูงสำหรับขนถ่ายสินค้าโดยเฉพาะจึงไม่ใช่เป็นการวาดฝันแต่เป็นความจริงในหลายๆประเทศแล้วก็ทำให้เกษตรกรนั้นสามารถส่งออกสินค้าเกษตรที่ต้องการมาตรฐานสูงไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ดอกไม้โดยนายกรัฐมนตรีก็ระบุครับว่ารถไฟความเร็วสูงนั้นเป็นการเชื่อมโยงหลายการผลิตระดับแหล่งการผลิตระดับท้องถิ่นนะครับภายในประเทศสู่ภูมิภาคอาเซียนอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้าอุตสาหกรรมและสินค้าทางการเกษตรในการส่งถึงตลาดและผู้บริโภคตลอดจนเพื่อที่จะให้ผู้โดยสารโดยเฉพาะคนต่างจังหวัดประหยัดเวลาในการเดินทางมาทำงานนะครับเพื่อที่จะได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นนายกก็ยังได้บอกนะครับว่าดิฉันเห็นว่าการนำคำพูดของดิฉันไปบิดเบือนเพื่อใช้เป็นประเด็นทางการเมืองเหนือประโยชน์ทางเศรษฐกิจของประชาชนเป็นเรื่องที่ไม่สร้างสรรค์เป็นการดูถูกเกษตรกรที่ควรจะลืมตาอ้าปากได้เสียทีรถไฟความเร็วสูงจึงเป็นเครื่องมือที่ทำให้คนไทยมีโอกาสอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำอย่างแท้จริง
ที่พูดว่าทำนองว่าจะเอารถไฟความเร็วสูงไปขนผัก
ครับ
ไปขนอาหารสดให้ถึงมือผู้บริโภคโดยเร็วเนี่ยท่านนายกออกมาชี้แจงผ่าน
อืม
เฟซบุ๊ก บอกว่าที่มีกระแสโจมตีผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ต่างๆเป็นการเอาคำพูดของตนเองไปบิดเบือน
อืม
ยืนยันว่าการดำเนินโครงการรถไฟความเร็วสูงสามารถลดความเหลื่อมล้ำได้จริง
ครับ
แล้วก็ ไม่อยากให้เอาประเด็นนี้มาโจมตีเพราะว่าเป็นการเหมือนกับไปดูถูกพี่น้องเกษตรกรนายกก็ว่าไปนั่น
ครับ
ก็แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันแตกต่างกับที่เขาพูดเมื่อวานนี้มากน้อยแค่ไหนจริงๆวันนี้ เอส ที วี เอาคลิปเมื่อวานนี้มาเปรียบเทียบให้ดูหลายรอบนะครับทั้ง
ครับ อ่าครับ
News Hour เองทั้งรายการคุยทุกเรื่องคุณสนธิ
อืม
ก็มีการเปิดเปิดคลิปเสียงท่านนายกอภิปรายเมื่อวานให้ดูด้วย
ก็จะบอกว่าเราฟังผิดกันผิดหรือเปล่าพี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านฟังผิดหรือเปล่าตอนที่ท่านพูดนะก็ไม่น่าจะผิดนะได้ยินชัดๆเนี่ยสองหู
ครับ ไม่ผิดนะแต่อาจจะอ่านโพยผิดอันนี้หรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆครับ
อืมอาจเป็นไปได้ท่านอ่านเร็วเกินไปหรือเปล่า
ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นเรามีอุตสาหกรรมต้นน้ำมีแหล่งวัตถุดิบโดยเฉพาะภาคการเกษตรที่เราต้องพัฒนามากขึ้นยังไม่ถูกเชื่อมโยงไปสู่แหล่งส่งออกแน่นอนต้นทุนค่าใช้จ่ายของพี่น้องเกษตรกรก็จะใช้เวลานานและใช้ต้นทุนที่สูงขึ้นหากเรามีการเชื่อมโยงตั้งแต่ส่วนของห่วงโซ่การผลิตตั้งแต่ต้นน้ำนั่นหมายถึงเราเชื่อมโยงตั้งแต่แหล่งวัตถุดิบสินค้าต่างๆไปยังส่วนกลางน้ำก็คืออุตสาหกรรมการผลิตหรือการแปรรูปและไปยังปลายน้ำก็คือศูนย์การกระจายสินค้าและการส่งออกอย่างเชื่อมต่อกันนั้นก็จะทำให้ระยะเวลาต่างๆนั้น ลดรวดเร็วขึ้นลดต้นทุนในการขนส่งโดยรวมและที่สำคัญถ้าเป็นอาหารอาหารก็จะสดขึ้นลดการสูญเสียซึ่งวันนี้พี่น้องเกษตรกรใช้เวลาในการขนส่งสินค้าโดยเฉพาะพื้นที่ต้นน้ำไปยังปลายน้ำนั้นก็จะมีการสูญเสียมากถ้าลดในส่วนนี้ก็เท่ากับลดต้นทุนของพี่น้องเกษตรกรและประชาชนชาวไทยและความรวดเร็วอาหารก็จะสดขึ้นผู้บริโภคก็จะได้รับอาหารที่มีคุณภาพที่ดีขึ้นและราคายุติธรรมนะคะรวมถึงการลดต้นทุนการขนส่งในภาคอุตสาหกรรมโดยรวมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมการเกษตรค่ะ
อ่านที่ท่านนายกโพสต์ใน Facebook แล้วก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ
ครับ
คือกะหล่ำปีบ้านเราเนี่ยมันไปเปรียบเทียบกับดอกทิวลิป ดอกกุหลาบ เมืองหนาวของยุโรปเขาไม่ได้มูลค่าสินค้ามันต่างกัน
อา ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการขนส่งมันเป็นไปได้ที่จะต่างกัน อันนี้จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง Euro Carex ที่นายกพูดถึงไม่ใช่รถไฟความเร็วสูง สองถึงสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เป็นรถไฟรุ่นใหม่ๆร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าเอามาปะปนกัน
อืม อืม
และที่สำคัญคือทวีปยุโรปเป็นทวีปที่มีขนาดเล็ก แต่ประเทศมีอยู่กันหนาแน่น และมีกำลังซื้อสูงมูลค่าสินค้ามันเป็นมันไม่ใช่สินค้าตั้งต้นอ่ะมันเป็นสินค้าที่แปรรูปแล้วขายได้มีมูลค่า อยู่ๆจะเอามาขนผักแบบบ้านเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าราคาผักมันจะถูกลงหรือแพงขึ้น
อืม ขออนุญาตนิดหนึ่งได้ไหม
ครับ
ท่านนายกบอกว่าไอ้เส้นทางของรถไฟความเร็วสูงนี่มันเป็นเส้นทางที่เรียกว่าทำให้ขนส่งได้รวดเร็วขึ้นแต่ถามว่าถ้าต้นทางในการผลิตของเกษตรกรเนี่ยผลผลิตมันไม่ดีอะน้ำท่ามันไม่มาอย่างที่เห็นตอนนี้แล้งกันไปหมดแล้วเนี่ยถามว่าจะเอาผลผลิตที่ไหนมาขายชาวบ้านชาวช่องเขาได้เนี่ยแค่นี้
ก็อย่างที่คุณสนธิบอกเรามีสิ่งที่ควรจะต้องทำทำไมถึงไม่ทำ
ตอบคำถามให้ได้ก่อนดีกว่า เออ
ก็
ขณะที่ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ก็ได้ลุกขึ้นชี้แจงต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรครับก็บอกว่าการลงทุนรถไฟความเร็วสูงนั้นมีความไม่แน่นอนสูงในระยะต้นโดยการที่จะหาเอกชนมาร่วมลงทุนมีความเสี่ยงที่เอกชนนั้นจะต้องไปบวกเพิ่มแต่ถ้าหากเราสามารถตั้งไข่ตอนแรกได้ชัดเจน การขยายต่อก็จะคงไม่ยากนะครับในการที่จะหาคนมาร่วมลงทุนด้วยจึงยืนยันว่าถ้าหากรัฐบาลพรรคเพื่อไทยไปเป็นรัฐบาลต่ออีกสมัยโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคายก็จะเสร็จพร้อมกับโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่
ส่วนที่จะขยายไปหนองคายนะครับ ขอให้เราตั้งไข่ตอนแรกได้ครับ เพราะว่าในการลงทุนรถไฟความเร็วสูงเนี่ย มันจะมี ความไม่แน่นอนสูงในระยะต้น เพราะฉะนั้นการที่เราจะหาเอกชนมาร่วมลงทุนเลย จากโครงการเป็นศูนย์เนี่ย มันมีความเสี่ยงที่เอกชนเนี่ยเขาต้องไปคำนวณบวกเพิ่มเข้าไป แต่ถ้าเราสามารถตั้งไข่ตอนแรกได้ชัดเจน มีจำนวนผู้โดยสารในระยะเริ่มต้น การขยายต่อไม่ยากครับในการหาคนมาร่วมทุน และผมก็ยืนยันว่า ถ้ารัฐบาลเพื่อไทยเป็นรัฐบาลอีกสมัยหนึ่งฮะ กรุงเทพหนองคายก็เสร็จพร้อมกรุงเทพเชียงใหม่ครับ รัฐบาลไม่ได้บ้าบิ่นครับ เราทำ ในกรอบที่ทำได้นะครับ ส่วนประเด็นเรื่องรถไฟความเร็วสูงค่าโดยสารแพง อันนี้ก็ชัดเจนนะ ผมว่าทุกคนเข้าใจครับ เพราะว่าก็จะเป็นมันจะมีกลุ่มลูกค้าซึ่งแตกต่างกับกลุ่มลูกค้าของรถไฟทางคู่ ก็เป็นสาเหตุที่เราเอารถไฟทางคู่ทั่วประเทศก่อนครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ชัดเจนว่าถ้าดูในโครงการที่รัฐบาลเสนอนะครับ รถไฟทางคู่มีระยะมากกว่ารถไฟความเร็วสูงมากครับ เพราะเราต้องการให้ไปดูแลพี่น้องประชาชนทั่วประเทศครับรถไฟทางคู่ไปถึงหนองคายถึงอุบลเด่นชัยเชียงราย นะครับ ไปมุกดาหาร ลงไปถึงประดังเบซา
ครับเมื่อกี้ก็ได้ยินแล้วนะครับท่านชัชชาติบอกว่ารถไฟความเร็วสูงค่าโดยสารแพงนะและถ้าจะเอามาขนผักก็ต้องแพงแน่นอนทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องไปคิดต่อกันเอาเองนะคราวหน้าถ้าคงขายผักก็คงได้กินของแพงกันอีก
ครับ ไปดูอีกคู่หนึ่งนะครับคุณรังสีมารอดรัศมีสสสมุทรสงครามพรรคประชาธิปัตย์ลุกขึ้นอภิปรายว่าเห็นด้วยกับการพัฒนาประเทศแต่ไม่เห็นด้วยกับการกู้เงินสองล้านล้านเพราะเป็นการกู้มาโกงทำให้ถูกสสเพื่อไทยประท้วงและขอให้ถอนคำพูดกู้มาโกงซึ่งนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานก็ขอให้นางสาวรังสีมาใช้คำว่าสว่าจะโกงแทน การอภิปรายดำเนินต่อไปครับนางสาวรังสีมาระบุว่ากังวลใจต่อเม็ดเงินในร่างพรบดังกล่าวเพราะใช้งบประมาณจ้างที่ปรึกษามากถึง หกหมื่น ล้านเฉพาะโครงการรถไฟความเร็วสูงสูงถึง เจ็ดพัน ล้านบาทซึ่งไม่รู้มาว่าปรึกษาเรื่องอะไรกันและเกรงว่าจะมีคนร่างท้วมๆขาวๆหน้าคล้ายซาลาเปาไส้หมูแดงมาเป็นทีมที่ปรึกษาด้วยหรือเปล่านอกจากนี้นางสาวรังสีมายังได้ใช้คำพูดว่าไม่รู้เป็นการจ้างโคตรเหง้าศักราชมาเป็นที่ปรึกษาหรือเปล่านะครับทำให้มีการประท้วงเรื่องการใช้คำพูดไม่สุภาพทั้งนี้ตลอดเวลาที่นางสาวรังสีมาอภิปรายก็มีสสเพื่อไทยประท้วงเป็นระยะ
ขณะที่ทางด้านนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับสสพรรครักประเทศไทยก็อภิปรายร่างพระราชบัญญัติกู้เงินสองล้านล้านบาทก็บอกว่าไม่ควรให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นผู้ดำเนินการโครงการรถไฟความเร็วสูงเพราะที่ผ่านมาผลประกอบการของการรถไฟนั้นขาดทุนสะสมกว่า หนึ่งแสนล้านบาทอีกทั้งโครงการ Airport Link ที่มีมูลค่ากว่า สองหมื่น ล้านบาทก็ขาดทุนอย่างต่อเนื่องทั้งนี้การที่รัฐบาลจะกู้เงินถึงสองล้านล้านบาทนั้นเป็นจำนวนที่มากเกินไปเพราะว่ายังไม่มีผลงาน
ถามพ่อค้าอย่างผมสิครับ ผมกู้เงินมาเป็นพันๆล้านแล้ว ไอ้ที่สำคัญข้อที่สามฮะที่แบงก์เขาจะดูธนาคารเขาจะดูเขาดูอะไรครับ เขาดูผลงานนะ เขาดูผลงานดูประสบการณ์ดูคนดำเนินการ ดูคนดำเนินการว่าดำเนินการไปเป็นอย่างไร มีผลประกอบการอย่างไรใครเป็นผู้ดำเนินการท่านประธานครับพ่อแก้วแม่แก้วครับท่านประธานช่วยลูกช้างด้วยคนดำเนินการรถไฟประเทศไทยครับ จะเอาไปง่ายๆ สองจุดสอง ล้านล้านโดยที่ผลงานยังไม่มีแล้วเที่ยวพูดอยู่คนสองคนเนี่ยแล้วผลงานก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าขาดทุนทั้งรถไฟทั้งแอร์พอร์ตลิงก์ แล้วว่าจะอยู่สี่สมัยสิบหกปีก็เอาไปห้าแสนสมัยละห้าแสนสี่สมัยสิบหกปีก็เอาไปสองล้านล้านท่านประธานสามารถที่จะแบ่งไปได้ไม่จำเป็นต้องตกลงไปทีเดียว สองจุดสอง ล้าน เอาไปห้าแสนก่อนเอาไปดูผลงานดูซิทำดีไม่ดีเสร็จแล้วเอาอีกห้าแสนมาเปรียบเทียบผลงานกัน
ทางนี้นายชูวิทย์เองก็เห็นด้วยกับทางรัฐบาลที่จะมีการพัฒนาระบบขนส่งของประเทศ แต่การที่รัฐบาลต้องการกู้เงินถึง สอง ล้านล้านบาทนั้น ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่สูงเกินไป เพราะว่าเมื่อเปลี่ยนรัฐบาลก็อาจจะทำให้โครงการดังกล่าวหยุดชะงักลงได้ ดังนั้นถ้าหากรัฐบาลตั้งงบการกู้เงินในครั้งนี้ ห้าแสนล้านบาท ก็เห็นด้วยเพื่อที่จะนำไปสร้างผลงานให้เกิดความเชื่อมั่นก่อน และขอเพิ่มวงเงินในการกู้ครั้งต่อไป อย่างไรก็ตามการดำเนินโครงการในครั้งนี้รัฐบาลนั้นควรที่จะตั้งกระทรวงหรือว่าหน่วยงานใหม่ขึ้นมารับผิดชอบครับ